สวัสดีครับนักเรียน นี่ครูเมธาชมสุวรรณ วันนี้เราจะมาเรียนวิชาคณิตศาสตร์ 3 ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 หน่วยการเรียนรู้ทฤษฎีบทพีทาโกรัส เรื่องการนำทฤษฎีพีทาโกรัสไปใช้ในชีวิตประจำวันครับ โดยตัวชี้วัดที่เราจะใช้คือค2.2 ม2/5 เข้าใจและใช้ทฤษฎีบทพีทาโกรัสและบทกลับในการแก้ปัญหาคณิตศาสตร์และปัญหาในชีวิตจริงครับ มาดูตัวอย่างกันนะครับ บันไดอันหนึ่งยาว 7 เมตร วางพาดกับขอบผนังตึกพอดี โคนบันไดอยู่ห่างจากผนังตึก 1 เมตร ตึกมีความสูงจากพื้นดินกี่เมตรครับ ครูก็จะแสดงภาพก่อนว่านี่คือลักษณะสถานการณ์ของเรา นี่คือลักษณะของผนังตึก นี่คือการพาดของบันไดครับ บันไดยาว 7 เมตร โคนบันไดห่างจากผนังตึก 1 เมตรครับ สิ่งที่เราต้องการหาคือตึกมีความสูงจากพื้นดินทั้งหมดกี่เมตร จากการจัดเรียงดังกล่าวทำให้เกิดเป็นสิ่งที่เรียกว่าสามเหลี่ยมมุมฉาก เพราะผนังตึกกับพื้นดินต้องเป็นมุมฉากอยู่แล้วครับ แล้วบันไดนี้ก็เป็นด้านเฉียง สิ่งที่เราจะหาคือด้านนี้ และครูมีการตั้งชื่อให้ว่า A B C นะครับ เดี๋ยวเราจะหาด้าน A B กัน ตอนนี้เรารู้ด้าน AC ว่ายาว 7 รู้ด้าน BC ว่ายาว 1 นะครับ เดี๋ยวเราจะหาด้านนี้ <coughs> ซึ่งก็จะกำหนดว่าสามเหลี่ยม ABC เป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก และมีมุม ABC เป็นมุมฉากคือมุมนี้ครับ มุมนี้เป็นมุมฉาก เพราะฉะนั้นด้าน AC จึงเป็นด้านตรงข้ามมุมฉาก หรือคือด้านที่ยาวที่สุดของสามเหลี่ยมมุมฉากนั่นเอง เพราะฉะนั้นเราก็จะเริ่มเขียนครับ จากทฤษฎีพีทาโกรัสที่เรารู้ ด้านประกอบมุมฉาก ด้านประกอบมุมฉาก สองด้านนี้คือด้านประกอบมุมฉาก ถ้าเอาด้านประกอบมุมฉากมายกกำลังสองบวกกันจะเท่ากับด้านตรงข้ามมุมฉากยกกำลังสองนะครับ ที่เราทำกันมาบ่อยๆ คราวนี้เรื่องคือสิ่งที่เราจะหาเราไม่ต้องการจะหาด้านนี้ ด้านนี้เรารู้แล้ว เราต้องการจะหาด้านนี้ครับ ดังนั้นวิธีการทำคือครูต้องเขียนด้านที่ครูจะหาไว้ด้านซ้ายก่อน จะเห็นว่าด้าน AB ที่เราจะหาอยู่ด้านนี้เพราะเดี๋ยวจะต้องมีการย้ายข้างสมการครับ นี่คือสิ่งที่เราจะหา เพราะฉะนั้นครูเลยไว้ทางซ้าย เพราะฉะนั้นจากสูตรที่เรามีดั้งเดิมของทฤษฎีพีทาโกรัส ตัวนี้ก้อนนี้มีการบวกอยู่ครูย้ายไปทางนี้จะกลายเป็นว่า จะกลายเป็นลบนะครับ ทางนี้จะเหลือ AB กำลังสองเท่ากับ AC กำลังสองลบ BC กำลังสองก้อนนี้มาจากการที่ครูย้ายจากทางนี้มาทางนี้ครับ คราวนี้ครูก็จะเริ่มแทนค่า AB คือด้านที่เราไม่รู้คือที่เรากำลังจะหา เรารู้ AC เรารู้ BC ถูกไหมครับ ครูก็ทำการแทนค่า AC เป็น 7 BC เป็น 1 อย่าลืมยกกำลังนะครับ AC เป็น 7 ยกกำลังสองลบ 1 ยกกำลังสอง 7 ยกกำลังสองคือ7คูณ7ครับ7คูณ7ได้49 1 ยกกำลังสองก็คือ1คูณ1ได้1ครับ เพราะฉะนั้นก็จะได้ดังนี้ 49ลบ1เหลือ 48 ครับ ทางซ้ายยังคงเป็น ab กำลังสองอยู่นะครับ อย่าเพิ่งเอากำลังสองออก ต้องคงสภาพสมการจนกว่าคำตอบจะออกนะครับ <coughs> คราวนี้เราจะทำการ ถอดรูทครับ โดยการกำลังสองเนี่ยเวลาย้ายข้างกลับมาจะเป็นการถอดรูทฝั่งนี้ครับ เพื่อที่เราจะหาค่า ab เฉยๆ ab กำลังสองไม่สามารถเอาไปใช้จริงได้ครับ เพราะว่าเราจะหาแค่ด้าน ab นะ เพราะฉะนั้นเวลาหาค่าจะต้องไม่มีกำลังสอง วิธีการถอดกำลังสองออกคือเอากำลังสองย้ายไปอีกฝั่งหนึ่งแล้วกลายเป็นเครื่องหมายรูท คำว่าเครื่องหมายรูทก็คือเราหาเลข2จำนวนที่เป็นเลขเดียวกันคูณกันได้48ซึ่งถ้าเราท่องสูตรคูณจะพบว่าไม่มี เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะต้องตอบแบบวิธีการติดรูทครับ ติดเครื่องหมายรูทเอาไว้ ดังนั้นจึงมาถึงส่วนที่เราต้องทำการเรียกว่าแยกตัวประกอบก่อน แยกตัวประกอบจำนวนเฉพาะจำได้ไหมเอ่ย <coughs> จาก 48 คุณจะทำการแยกตัวประกอบครับ วิธีทำการแยกตัวประกอบคือเราพยายามท่องสูตรคูณที่ใกล้เคียงที่สุด กับที่ได้เลข 48 ก่อน ซึ่งในที่นี้ครูเลือกเอาว่า 8 6 48 48 นะ แตกออกมาได้เป็น 8 กับ 6 เพราะว่า 8 คูณ 6 ได้ 48 คราวนี้ครูเอา 8 แตกต่อ เป็น 4 กับ 2 ส่วน 6 ครูแตกเป็น 2 กับ 3 ครับ 4 2 8 2 3 6 เพราะฉะนั้นเวลาแตกออกมาเวลาคูณกลับขึ้นไปต้องได้เลขเดิมนะครับ คราวนี้ พอถึงณตอนนี้ เลข 2 2 3 ตรงนี้มันแตกอีกต่อไปไม่ได้เราก็หยุดครับ ตัวเลข 4 สามารถแตกต่อไปได้อีกก็คือ2คูณ2จากนั้นเราเลือกตัวเลขที่อยู่ปลายสายทุกตัว ปลายสายก็คือมันไม่ได้แตกจากใครออกมา เลือกปลายสายทุกตัวนะครับ เราจึงจะได้ว่า 48 ที่เราเห็นเนี่ยมันมาจากเลข2คูณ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 3ครับ เราก็จับทั้งหมดนี้ไปใส่ในรูท ก็จะได้ดังนี้ จะได้รูท48 จะกลายเป็นรูทของ2คูณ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 3ครับ คราวนี้วิธีการถอดรูท รูทที่เห็นนี้เป็นรูทรากที่2ที่เราเคยเรียนกันนะครับยังจำได้ไหมรูทรากที่2ถ้ารูทรากที่2ครูต้องหยิบทีละ2ตัวออกมาเป็น1ตัว หยิบทีละคู่ออกมาเป็น1ตัวครับแบบนี้ หยิบทีละคู่นะออกมาเป็น1ตัว เพราะฉะนั้นบรรทัดต่อไปจะได้แบบนี้ครับ พอเวลาหยิบออกมามันจะกลายเป็น2ตัวแรกมาจากวงนี้ และ2ตัวที่2มาจากวงนี้ครับ จะเห็นว่าทั้งหมดอยู่นอกรูทแล้ว ส่วนในรูทนั้นจะเหลือแค่3ตัวที่ไม่ได้ถูกดึงออกครับ ก็จะค้างเอาไว้ คราวนี้พออยู่นอกรูทแล้ว มันก็ไม่อยู่เปล่า มันต้องทำการคูณกลับให้เป็นตัวเลขเดี่ยวด้วยครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยว่าด้าน AB เนี่ยมีความยาว4 รูท3นะครับ ครูจึงสรุปว่าตึกมีความสูงจากพื้นดิน4 รูท 3เมตร ถ้าเป็นบางข้อที่เขาบังคับให้ตอบเป็นทศนิยมรูท3นี่เราต้องทำการกดเครื่องคิดเลขหรือว่าจำค่าเอานะครับว่าเป็นเท่าไหร่ เพราะเดี๋ยวต้องเอามาคูณกับ4 ข้อต่อไปครับ เรือเดินทะเลลำหนึ่งแล่นไปทางทิศเหนือ 20 ไมล์ แล้วแล่นไปทางทิศตะวันตก 2 ไมล์ จึงจอดเรือหยุดพักเครื่อง แล้วแล่นต่อไปทางทิศเหนือ 20 ไมล์ และแล่นไปทางทิศตะวันออกอีก 11 ไมล์ เรือลำนี้อยู่ห่างจากจุดเริ่มต้นกี่ไมล์ครับ เขาก็เริ่มทำการแสดงภาพก่อนครับ นี่คือเรือดังกล่าว แล่นไปทางทิศเหนือ 20 ไมล์ ขึ้นก็คือขึ้นไปข้างบนนั่นเองนะครับ แล่นไปทางทิศตะวันตกคือทางซ้าย 2 ไมล์ จอดเรือหยุดพักเครื่องแล้วแล่นต่อไปทางทิศเหนืออีก 20 ไมล์ ก็คือขึ้นไปข้างบน 20 ไมล์ และแล่นไปทางทิศตะวันออกก็คือทางขวานะครับ อีก 11 ไมล์ เรือลำนี้อยู่ห่างจากจุดเริ่มต้นกี่ไมล์ เส้นสีประแดงนั่นคือระยะห่างครับ คราวนี้เราจะใช้วิธีการของปีทาโกรัสได้เราต้องหาสิ่งที่เรียกว่าเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากก่อน แต่รูปนี้จากที่เห็นมันไม่ใช่สามเหลี่ยมมุมฉาก มันเป็นรูปหยักๆนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องพยายามสร้างสามเหลี่ยมตรงนี้ขึ้นมาให้เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากให้ได้ก่อน คราวนี้พอเราสร้างเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากจากเส้นนี้แล้ว เราพอหาได้ไหมว่าแต่ละด้านมันน่าจะมีความยาวเท่าไหร่ ด้านนี้ครับ ด้านที่ยาวๆนี้หน่อย ด้านประกอบมุมฉากด้านนี้มีค่าเท่าไหร่ครับ ดูจากทางซ้าย ตรงนี้ 20 ขึ้นอีก 20 ตรงนี้น่าจะยาวรวมเป็น 40 ครับ ในขณะเดียวกันตรงนี้ มาจากว่าตรงนี้ยาว 11 แต่ว่าตรงนี้มัน 2 เห็นไหม มันมีการซ้อนเหลื่อมกัน ความยาวมันซ้อนเหลื่อมกันแปลว่าต้องมีการหักออกจาก 11 มีการซ้อนเหลื่อมอยู่ 2 แปลว่าตรงนี้ต้องเหลือแค่ 9 ครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราได้สามเหลี่ยมมุมฉากออกมาแล้ว สิ่งที่เราต้องหาคือเดี๋ยวเราหาด้านสีแดงนั่นเอง ด้านตรงข้ามมุมฉากว่าเรือลำนี้อยู่ห่างจุดเริ่มต้นกี่ไมล์ เราก็เริ่มทำการเขียนและทำการตั้งชื่อจุดก่อนครับ จากนั้นก็เริ่มทำการคำนวณครับ จากสามเหลี่ยม ABC เป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก มีมุม ACB นะ รอบนี้ ACB เป็นมุมฉาก เพราะฉะนั้นด้านตรงข้ามมุมฉากจึงเป็น AB ถูกไหมครับ เดี๋ยวตอนเราหาเราต้องการหาค่า AB อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นด้านที่ยาวที่สุด ก็คือด้าน C และเป็นด้านที่เราต้องการจะหาด้วย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวครูจะเอาไว้ทางซ้ายของเครื่องหมายเท่ากับครับ คืออย่างนี้ AB อยู่ทางซ้ายของเครื่องหมายเท่ากับ เพราะเดี๋ยวต้องการหาค่านี้ครับ ส่วน BC AC เรารู้อยู่แล้ว BC คือ 9 AC คือ 40 ครับ ครูก็แทนค่า จากนั้นจับยกกำลังสอง 9 ยกกำลังสองได้ 81 40 ยกกำลังสอง ก็คือ4 4 16แล้วมี0อีก2ตัวถูกไหมครับก็คือ 1,600 คิดเลขเป็นการคิดเลขเร็วนะครับ เอา2ตัวนี้บวกกัน ได้ 1,681 แล้วเราก็ทำการ ถอดรูท ซึ่งโอ้อันนี้ถ้าเกิดใครใช้วิธีการแยกตัวประกอบนี่ตายแน่เลยเพราะว่าตัวประกอบเป็นเลขจำนวนเฉพาะด้วยกว่าเราจะหาเจอนะครับตัวนี้ ครูแนะนำว่าถ้าเป็นการเรียนเรื่องนี้ถ้าเป็นเลขที่ไม่สามารถท่องในตารางสูตรคูณได้ครูอยากให้นักเรียนใช้เครื่องคิดเลขลองฝึกใช้ครับในการถอดรูทเวลาใช้เครื่องคิดเลขคือแล้วก็พิมพ์1681แล้วกดเครื่องหมายรูทมันจะออกมาเป็นค่าครับ ซึ่งข้อนี้จะปรากฏว่าได้ AB เท่ากับ41พอดีเป๊ะไม่มีทศนิยมใดๆเพราะฉะนั้นครูจึงสรุปว่าเรือลำนี้อยู่ห่างจากจุดเริ่มต้น41ไมล์ ไปข้อต่อไปครับ โทรศัพท์มือถือเครื่องหนึ่งมีขนาดหน้าจอยาว 5.1 นิ้วและกว้าง 2.1 นิ้ว โทรศัพท์มือถือเครื่องนี้มีขนาดหน้าจอเท่าไหร่ นักเรียนอาจจะเคยได้ยินว่าเวลาซื้อโทรศัพท์มือถือมาชอบถามว่าจอกี่นิ้ว5นิ้ว6นิ้ว7นิ้วอะไรอย่างนี้ครับ คำว่าขนาดหน้าจอในที่นี้เขาเป็นการวัดขนาดเฉียงนะครับ กลุ่มเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีหน้าจอคอมพิวเตอร์ หรือโน้ตบุ๊กหรือมือถือเนี่ยหรือแท็บเล็ตเนี่ยเวลาถามว่าขนาดหน้าจอสมมติเขาบอก7นิ้วเขาหมายถึงตรงนี้นะครับ7นิ้วคือแนวเฉียง ไม่ใช่แนวนี้นะไม่ใช่แนวนี้ด้วย ถ้าแนวนี้7นิ้วอันนี้เขาเรียกความยาวนะครับหรือความสูงอันนี้คือความกว้างเพราะฉะนั้นเวลาบอกว่าขนาดหน้าจอเวลาเราอ่านในเว็บไซต์ต่างๆมันจะเป็นแนวเฉียง คราวนี้จากรูปที่เขากำหนดมาเขาบอกว่าหน้าจอยาว 5.1 กว้าง 2.1 แค่เราหาขนาดที่ว่านี่คือแนวเฉียงครับเพราะฉะนั้นตัวนี้คือด้านตรงข้ามมุมฉากของสามเหลี่ยมพอดี นะครับแล้วผมก็ทำการตั้งชื่อเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราหาด้าน AC เท่านั้นเองว่ายาวเท่าไหร่ก็จะได้คำตอบครับ สามเหลี่ยม ABC เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากและมีมุม ABC เป็นมุมฉากคือมุมนี้ ABC นะครับเป็นมุมฉากเพราะฉะนั้นด้านตรงข้ามมุมฉากคือ AC เหมือนกับข้อเมื่อกี้คือเดี๋ยวเราหาด้านนี้ใช่ไหมครับหาด้านเฉียงครูก็จะเขียนด้านเฉียงไว้ทางซ้าย ด้านตรงข้ามมุมฉากครับจะไว้ทางซ้าย ก็คือ AC เท่ากับ AB กำลังสองบวก BC กำลังสองครับพวก2ตัวนี้เป็นด้านประกอบมุมฉากต้องเลยเขียนบวกอย่างนี้ถ้าใครไปดูสูตรก็จะพบว่าครูเขียนตัวเครื่องหมายบวกไว้ทางซ้ายครับแล้วค่อยเท่ากับด้านยาวด้วยความที่เป็นเครื่องหมายบวกมันสามารถสลับกันได้เพราะฉะนั้นครูเลยสลับให้ด้านยาวนั้นให้ด้านยาวอยู่ทางซ้ายเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องการจะหาคำตอบครับเพื่อความง่ายในการเขียนสมการ คราวนี้ AB มีค่าเท่ากับ 5.1 BC มีค่าเท่ากับ 2.1 ใส่เลขตามนี้ครับจากนั้นจับ 5.1 ยกกำลัง2เราก็เตรียมกดเครื่องคิดเลขได้เลย 2.1 ยกกำลัง2ก็ได้ค่าดังนี้ครับ จากนั้นก็เอา2ค่านี้บวกกัน แล้วทำการถอดรูท พอถอดรูทคราวนี้นักเรียนจะพบว่าถ้าเวลากดเครื่องคิดเลขนะครับ มันจะได้ว่า 5.1543 แล้วก็ยาวไปเรื่อยๆครับ มันเป็นทศนิยมที่ไม่มีสิ้นสุดครับ เพราะฉะนั้นในข้อนี้เวลาเราตอบขนาดของโทรศัพท์มือถือนั้น ปกติก็จะใช้ทศนิยมประมาณ 1 ตำแหน่งไม่เกินครับ เพราะฉะนั้นเราก็ทำการปัดเศษ ต้องการ 1 ตำแหน่งใช่ไหมเราดูตำแหน่งที่ 2 ตำแหน่งที่ 2 ถึง 5 ไหมครับ ถ้าไม่ถึงแปลว่าที่เหลือสามารถตัดทิ้งได้เลยตั้งแต่ตำแหน่งที่ 2 เป็นต้นไป เพราะฉะนั้นเราก็เลยประมาณเอาว่า ด้าน AC ยาวประมาณ 5.5 ครับ ก็คือเป็นการสรุปว่าโทรศัพท์มือถือเครื่องนี้มีขนาดหน้าจอ 5.5 นิ้วครับ อันนะครับนักเรียนวันนี้เดี๋ยวทำ Google Form เนี่ยจะมีแค่ข้อเดียวเลยครับ ให้นักเรียนหาคำตอบแล้วทำการพิมพ์คำตอบลงในช่อง เวลาพิมพ์คำตอบลงในช่องนั้นนักเรียนจะใส่หน่วยหรือไม่ใส่หน่วยก็ได้ ถ้าใส่หน่วยใส่ให้ถูกต้องว่าเป็นมจุดหรือเมตรนะครับ แล้วก็เว้นวรรคหนึ่งครั้งระหว่างตัวเลขกับหน่วยด้วย ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะตรวจว่าผิดนะครับ เดี๋ยวมาดูโจทย์กันเลย เดี๋ยวครูจะทำการช่วยนิดนึง นี่คือลักษณะโจทย์ครับ เดี๋ยวนักเรียนจะเห็นเองในนู้นว่า สิ่งที่เราต้องทำคือครูต้องการจะหาว่าด้านเนี้ย AC เนี่ยมันยาวเท่าไหร่ พวกเธอต้องทำการหาด้านตรงนี้ให้ได้ก่อน จากที่ครูให้จากรูปที่ครูวาดไว้ให้นะครับ แล้วก็ทำตามกระบวนการที่ครูสอนในวันนี้ จะสามารถหาคำตอบได้ครับ ใช้เครื่องคิดเลขได้เลยนะครับอ๋อแล้วก็เวลาคำตอบทำออกมาครูขอแบบไม่มีทศนิยมนะครับ ปัดเศษทศนิยมให้มากที่สุด สำหรับวันนี้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ